สวัสดีค่ะ กลับมาอีกแล้วนะคะ กลับมาชวนเพื่อนๆทำเมนูที่แสนง่ายอีกหนึ่งเมนูค่ะ วันนี้เราจะมาชวนทำเมนูถั่วเขียวต้มน้ำขิงค่ะ ไปดูวัตถุดิบกันนะคะ จะมีถั่วเขียวค่ะ ซึ่งเราแช่ข้ามคืนไว้แล้วเรียบร้อยนะคะ วันนี้เราจะใช้ถั่วเขียวแค่ สองร้อยห้าสิบ กรัมค่ะ มีขิงแก่ค่ะ ใบเตย น้ำตาลทราย ซึ่งเราจะใช้น้ำตาลแบบไม่ขัดสีนะคะ น้ำเปล่า แล้วก็เกลือค่ะ ไปดูวิธีการทำกันค่ะ ง่ายแต่รับรองว่าอร่อยแน่นอนค่ะ เราจะใช้ถั่วเขียวตัวนี้นะคะ แต่ว่าสูตรวันนี้เราจะใช้แค่ครึ่งหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราจะทำการแช่ถั่วเขียวเนี่ยทิ้งไว้ทั้งคืนนะคะ เราจะนำถั่วเขียวที่เราแช่ค้างคืนนะคะ มาล้างอีกสัก หนึ่งถึงสอง น้ำนะคะ เราใส่น้ำเปล่าลงไปในหม้อเกินครึ่งหม้อนะคะ แล้วก็จุดเตาได้เลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็นำถั่วเขียวที่เราล้างเรียบร้อยแล้วนะคะ ลงไปต้มได้เลยค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะรอให้น้ำเดือดนะคะ เราจะเห็นว่าถั่วเขียวของเราเนี่ยเดือดแล้วนะคะ แล้วก็จะมีฟองอย่างนี้นะคะ เราจะช้อนฟองออกให้หมดเลยนะคะ หลังจากที่เราช้อนฟองออกหมดแล้วนะคะ เราจะลดไฟลงค่ะ ให้เป็นไฟกลางนะคะ แล้วก็จะต้มต่อไปอีกสักประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีค่ะ หลังจากที่เราต้มถั่วเขียวไปประมาณ สิบห้า นาทีนะคะ ถั่วเขียวของเราก็นิ่มได้ที่แล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะปิดเตากันค่ะ เราจะเทน้ำทิ้งนะคะ เปิดน้ำล้างแบบผ่านๆอีกรอบนึงนะคะ ทิ้งไว้ให้สะเด็ดน้ำค่ะ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเราจะไปทำน้ำขิงกันนะคะ น้ำขิงไปล้างให้สะอาดนะคะ เดี๋ยวเราจะมาหั่นขิงกันนะคะ เราจะใช้ช้อนนะคะ ในการ ปอกเนื้อของขิงออกให้หมดนะคะ แล้วก็จะหั่นขิงนะคะ ออกเป็นแว่นๆนะคะ จากนั้นเราก็เติมน้ำลงไปในหม้อนะคะ จุดไฟแรงเลยนะคะ แล้วก็จะต้มน้ำขิงกันค่ะ เราก็จะใส่ขิงที่เราหั่นไว้นะคะ ลงไปในหม้อเลยค่ะ แล้วก็ใบเตยค่ะ รอจนกว่าน้ำจะเดือดนะคะ หลังจากที่น้ำเดือดขึ้นมาแบบนี้นะคะ เราก็ลดไฟลงค่ะ ให้เป็นไฟกลางค่อนอ่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะต้มต่อไปอีกประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีนะคะ เพื่อที่จะให้กลิ่นของขิงแล้วก็ใบเตยนะคะ ได้ที่ค่ะ ปิดฝาด้วยค่ะ หลังจากต้มมาได้ประมาณ สิบห้า นาทีแล้วนะคะ เราจะใส่น้ำตาลทรายลงไปค่ะ เกลือค่ะ แล้วเราก็จะต้มจนกว่าน้ำตาลจะละลายหมดนะคะ เมื่อน้ำตาลละลายหมดนะคะ เราก็จะใส่ถั่วเขียวที่เราเตรียมไว้นะคะ ลงไปได้เลยค่ะ เดี๋ยวเราจะต้มให้ส่วนผสมต่างๆนี้เข้ากันดีอีกประมาณ ห้า นาทีนะคะ หลังจากที่เราต้มประมาณ ห้า นาทีนะคะ ก็ปิดเตาได้เลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวเราจะมาชิมกันนะคะ หวานกำลังดีค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ถั่วเขียวต้มน้ำขิงของเรา เมนูเพื่อสุขภาพอีกหนึ่งเมนูนะคะ ทำง่ายๆค่ะ ตักเสิร์ฟร้อนๆ หรือว่าจะแช่เย็นแล้วทานก็ได้ค่ะ เพื่อนๆไปลองทำทานดูนะคะ ถ้าชอบคลิปวิดีโอนี้ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ